ที่เราซื้อใส่พริก แต่ว่า อ้าวถ่าย มาถ่ายเนื้อไอ้
อืม
นั่นขนาด
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอาโม่เดียวนะ ได้ไหม
ได้ แล้วจะใส่อีกเมื่อไหร่ครับ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้
น่าจะเป็นพรุ่งนี้อ่ะ
อ่าอ่า
น่าจะเป็นพรุ่งนี้แล้วล่ะ
นะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ถ่ายให้ดูก่อนเรารับปากแล้วไม่ใช่อะไรหรอก
ได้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 เมื่อผมก็ไม่ได้รีบหรอกอยากให้ทำงานเราให้เสร็จนั่นแหละ
ได้เพราะว่ามันใช้แรงเยอะ
จะ
ครับ
นั่นเขา
แล้วพรุ่งนี้มาดูแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โทรบอก
หญ้าที่ไหนเป็นข้าว ยังดูไม่ออก
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่หนองเสือ
คุยเขาแล้ว
มาพบกับพี่จิ๋วเนาะ
เดี๋ยวพี่ จะจ่ายตังค์กันสอง
ได้ไล่ละเก็ตป่า
นี่จะจ่ายตังค์แล้ว
ไล่ละเก็ตป่า
นี่เป็นเกษตรกรที่ได้ทำการทดลองปุ๋ยของเรานะครับนี่ผู้ร่วมทดลองทดสอบทั้งหมด วันนี้ก็เกี่ยวข้าวไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะครับท่านนี้ <laughs> เป็นไงครับ
สัมภาษณ์แล้วสัมภาษณ์แล้ว
หลังจากที่ใช้ปุ๋ยของเราแล้วได้ผลยังไงบ้างครับเก็บเกี่ยวไปเมื่อวาน
ดีดีครับ
ดี
<laughs> ครับ
ลุ้นทับตาย
<laughs> รู้นะ
ได้เท่าไหร่ครับ
อ่ะลุ้นได้สามอุ้มอ่ะ
ผลผลิตที่เกี่ยวไป
ลุ้นได้ให้สามอุ้มอ่ะมันเกือบไม่ได้
จากเดิมที่ราเคยปลูกอะได้ประมาณกี่ถังครับไร่หนึ่งที่เราทดสอบกัน
ได้ ไร่มันเคยมันไม่ได้ กี่ถังหรอกได้ประมาณ20 กว่าถังต่อไร่
ต่อไร่นะ
ใช่
เฮ้ยเมื่อวานนี้ไม่มาว่ะถ้าถามรถเกี่ยวมันจะแน่นอน
เออ เออใช่ใช่
รถเกี่ยวมันบอกว่าทีแรกก็จะใส่กระสอบ
ก็ แล้วพอใช้ของเราไปปุ๊บเนี่ย
อ่า
เมื่อวานเก็บเกี่ยวเป็นไงบ้าง
ได้
ได้ไร่ละเท่าไหร่
70 ถัง
70ถัง
ครับ
ถือว่าน่าพอใจไหมครับ
น่าพอใจ
ดีนะ
ครับ
ปุ๋ยเราดีนะครับนะ
เฮ้ยอย่าโกหกกันนะเนี่ย
นี่เรามาเก็บตังค์ครับนี่เก็บที่คนจ่ายตังค์อยู่นี่คนจ่ายตังค์อยู่นี่
ไอ้คนที่ท้ายต่อโกหกกันเนี่ย
นี่คนจ่ายตังค์
จ่ายตังค์แยะเฮ้ยของฟรีจ่ายทำไม
ข้าวเหนียวว่าสี่ห่อจ้ะ
โอเคนะครับวันนี้เราได้ข้อมูลแล้วนะครับเราก็มาทำการเก็บนะครับเรามีการทำสัญญา
เอาสมมติเราลงเขาว่าส้มตำอ่ะ
เรียบร้อย
นี่ร้านส้มตำอยู่นี่
เก็บเสร็จแล้วก็มีการฉลองนะวันนี้เอาข้าวมาตากกันนะ
ใช่ใช่ใช่ ฉลองส้มต
โอเคครับ
อีสาน
โอเคท่านใดสนใจก็ติดต่อทางด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตรงเนี้ยก็คือคลอง10ใช่ไหมครับพี่หนองเสือเนาะ
อ่ะ ใช่ค่ะ อ่า
สภาพดินสภาพผลผลิตก่อนที่จะทำการทดลองเนี่ยมันเป็นยังไงครับพี่ตรงที่พี่ทดสอบ
อ่า ดินมันเปรี้ยวผลผลิตก็ได้อยู่ที่3 เกวียนต่อ8 ไร่8 ไร่
ก็ เฉลี่ย8ไร่ก็คือตกอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
35ถังก็คือ350กิโลต่อไร่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วพอหลังจากที่ตัดสินใจลองใช้ปุ๋ยของเราเนี่ย
ค่ะ
ขั้นตอนเป็นยังไงครับขั้นตอนการใช้ปุ๋ย
ก็เราเตรียมดินใช่ไหมแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยลงไปแล้วเราก็ทำเทือก
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็ถึงจะหว่านข้าวนะแล้วก็ผลผลิตก็ จาก สามเกวียนก็เป็น6 เกวียนก็เพิ่มมาอีก
เพิ่มอีกเท่าหนึ่ง
ใช่เพิ่มมาอีกเท่าหนึ่ง
จากเดิมเนี่ยได้ 35
ใช่
ถังต่อไร่เนี่ย
อะฮะ ค่ะ
ผมตีตัวเลขน่าจะประมาณ70กว่าถัง
ใช่
ขั้นตอนการเตรียมดินเนี่ยใช้งานยังไงครับของเราตอนที่พี่ทำ
เราก็ไถดินไปก่อนใช่ไหมเราก็เอาปุ๋ยสาดไปแล้วเราก็ใช้รถไถนาย่ำทำเทือก
ครับ อืม ครับ
เพื่อเตรียมดินที่จะเพาะปลูก
ใส่พร้อมกับดินเลย
ใช่ปรับปรุงดินไปพร้อมกับดิน
ครับ อ๋อโอเคครับพอใส่เข้าไปปุ๊บ มันเป็นยังไงครับตัวดินสภาพอัตราที่พี่ใช้อัตราที่ใส่ด้วย
ก็ ดินจากที่มันจะเหนียวๆมันก็จะร่วนๆใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบว่าเวลาเราเดินตอนเราทำทีแรกเดินมันจะแบบเหมือนจะเหนียวที่เท้าแต่อันนี้มันทำให้ดินร่วนขึ้น
ครับ อืม
ก็ดีขึ้นแล้วดินจากแดงๆก็ดำ
ดินดำขึ้น
ใช่
ฟูขึ้นใช่ไหม
ฟูขึ้นใช่ค่ะฟูขึ้น
วิ ธีการดูแลรักษา
อือฮึ
ในและการจัดการเนี่ยมันต่างกันกับปุ๋ยเคมีไหมครับอินทรีย์
อ๋อมันก็ดีขึ้นอย่างจากเคมีเราก็จะใช้เยอะขึ้น
ครับ
พวกค่าใช้จ่ายพวกปุ๋ยพวกยาอะไรจะขึ้นแต่พอมาใช้ตัวนี้เราก็จะลดต้นทุนลงปุ๋ยยาก็จะลดลงไปแต่
อืม ปุ๋ยยาก็คือต้นทุนการใส่ปุ๋ย
ใช่
ต้นทุนการดูแลรักษาพวกการฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยฉีดยาเยอะขึ้นกว่าเดิมไหมครับหรือว่าฉีดยารักษาน้อยลงด้วย
อา น้อยลง ก็น้อยลงน้อยลงกว่าเก่า
ก็คือต้นทุนลดแล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
อา ใช่ๆอะฮะ
จากเดิมนะครับ ความพึงพอใจความพอใจของพี่ในการทดสอบปุ๋ยตัวนี้เป็นไงมั่งพี่หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้ว
ก็ ใช้ได้อะใช้ได้อะก็โอเคใช้ได้เลยแหละเพราะว่าจากที่เราไม่เคยได้ผลผลิตเราก็ได้ผลผลิตดีขึ้น
อ่า เนาะ จริงตรงผลผลิตเพิ่มขึ้นก็เป็นที่น่าพอใจแล้วมีโอกาสจะกลับมาใช้ของเราอีกไหม
ใช่ ใช่ อะฮะ ก็ใช้ค่ะใช้ค่ะก็มีโอกาสก็จะใช้อีกเพราะว่าค่ะก็
เหรอโอเคครับรอบนี้
ใช่จะใช้อีก
ปลูก ปลูกที่พี่ปลูกไปรอบที่แล้วเป็นพันธุ์อะไรครับแล้วก็ข้าวมันเป็นลักษณะต่างกับตัวเดิมยังไงที่พี่ปลูก
อ่า อ๋อมัน
รอบนี้
มันเป็นพันธุ์เขาเรียกว่าพันธุ์จัสมินอะนะ
ครับ
มันก็ใช้ได้อะเพราะว่ามันคือมันสภาพเราเพิ่งจะทดลองข้าวด้วยแล้วก็ทดลองปุ๋ยด้วยไง
ครับ
เพราะว่าเราข้าวปลูกตัวนี้เราก็เพิ่งจะมาใช้ใช่ไหมโอเคก็มองดูก็ได้ดีอะพอสมดุลกันน่ะระหว่างข้าวกับเคปุ๋ยที่มาใช้
อืม อืม อืม
ก็ได้อะ
ราคาก็ไม่แพงใช่ไหมครับราคาก็ไม่แพง
ใช่ไม่แพง ค่ะ
มีข้อ เสนอแนะถึงเกษตรกรที่ทำข้าวอะไรละแวกแถวปทุมธานีแถวนี้ไหมครับพี่คนข้างๆที่เขา
อือฮึ
เคยมาดูแปลงของพี่จิ๋วอย่างนี้เขาเปลี่ยนไหม
โอเคก็เขาบอกว่าเขาก็มีความคิดอยู่นะแต่ว่าช่วงนี้คือเขาจะรีบทำเพราะว่าน้ำอะคือจะหนีน้ำถ้ามีโอกาสก็มีใช้จะมีคนทดลองใช้ก็มีโอกาสมีก็เหมือนที่เขามาติดต่อแล้วอะที่เขามานั่งคุยกับเราอะแหละ
อืม ครับ ใช่ไหม มีอยู่นะแล้วติดต่อเรา อ๋อ ครับก็อยากให้ใช้กันเยอะๆพวกนี้มัน
ว่า ใช่ ค่ะ
ไม่ดีเป็นมันดีต่อสุขภาพด้วยครับพี่จิ๋วเพราะว่ามันไม่มีเคมีใช่ไหม
ใช่ อาใช่มันก็ดีขึ้นน่ะก็ถ้าใครจะดินที่ดินไม่ดีดินเปรี้ยวดินเสียดินอะไรนะ
ครับ
ใช้ ปุ๋ยตัวเนี้ยใช้ได้ผลได้ผลได้ผลผลิตใช้ได้ใช้ได้
อืม ได้ผลเลย <chuckles> ดี แสดงว่าดีนะครับโอเค
ได้ๆ
งั้นก็วันนี้นะครับเราก็จบการสัมภาษณ์นะครับพี่จิ๋วนะครับผู้ทดลองใช้ของเรานะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
วันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ